เดินเล่นในตัวเมืองหาดใหญ่ชิวๆแต่ดันมาเจอร้านเสื้อผ้าวินเทจมันจะอดใจถ่ายได้ยังไงล่ะฮะ ถ้าพูดถึงแหล่งหาเสื้อผ้าวินเทจในประเทศไทยสำหรับผมแล้วหาดใหญ่อยู่ใน
เป็นร้านที่ผมเรียกว่า หนึ่งใจกลางกรุงเลยดีกว่าของหาดใหญ่
list ลำดับต้นๆของผมป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูร้านนี้กัน
เป็นร้านแบบ ขายเสื้อผ้าวินเทจนะฮะ
ชื่อดินครับ อยู่ทำงานอยู่ที่ร้านซิกหาดใหญ่ครับผม
ที่นี่มีเสื้อผ้าอะไรบ้างล่ะฮะ
ตั้งแต่ 90 จนถึงปีลึกๆเลย ใช่ครับ เป็นรีวาย รีวายร้านที่ร้านมีนะครับ มี รีวายมีเสื้อ อันนี้จะเป็นพวกผ้าต่วน
ผ้าตวน
พวกผ้าต่วนเก่าครับ ใช่ครับ
อันนี้ปีอะไร
อันนี้อยู่ประมาณ60 70พี่
มันจริงๆมันคือเสื้อรถแข่งเหรอหรือเสื้ออะไร
มันเป็นเสื้อไปทางกีฬามากกว่า
ทางกีฬาใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นเสื้อกีฬา
เขาเรียกผ้าตวนใช่ไหม
ใช่ครับเขาเรียกผ้าต่วนอย่างนี้
สากลนี้ก็เรียกผ้าตวนเหรอ
สากลผมไม่ชัวร์นะว่าภาษาอังกฤษมันคือเรียกว่าไง ใช่ครับใช่แต่มันคือผ้าต่วนผ้าต่วน
เอาละ ถ้าคนไทยนี่รู้ละ
ใช่ครับรู้เลยถ้าคนไทยรู้
โอเคเป็นผ้าตวน
ของ display ของ display จะมีเดือนนี้เป็น pop-up แบรนด์เนมนะครับ pop-up เนี่ยทางร้านจะเปลี่ยนทุกเดือนนะครับของเดือนนี้จะเป็นแบรนด์เนมล้วนเลยวินเทจซึ่งจะเป็นของพี่เจ้าของเขา
อ่า อ๋อ
นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกุชชี่
อ่า
90 80 ล้วนเลยครับ
อืม
ใช่ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีTommy Versace นะครับ Cartier Guess Chanel
อืม
ประมาณนี้ครับก็
วิธีดูซิงเกิลยังไงลองแนะนำเพื่อนๆหน่อย
นี่ครับแค่นี้เลยคร่าวๆ เอาง่ายๆ single
ง่ายๆง่ายๆเดี๋ยวนะอะไรเงี้ยนะ
single ก็คือเย็บเดี่ยวแค่นั้นเอง อันนี้คือรุ่นใหม่ก็จะเป็นเย็บเป็นลูกโซ่
เอาเป็นลูกโซ่ครับ
ใช่ครับ ตัวเก่าจะเย็บเป็นเดี่ยว แค่นั้นเลยครับ ถ้าดูง่ายๆเหมือนเสื้อยืดตะเข็บเดี่ยวก็แค่นั้นเองตะเข็บเดี่ยวตะเข็บคู่
อืม อ๋อโอเค อ๋อคือถ้าอย่างนี้ก็เก่าเลย
ใช่ครับ ใช่ครับซิงเกิลจะเก่ากว่า เพราะว่าอันนี้มันก็ ใช้วิธีเย็บลูกโซ่เพื่อความคงทนขึ้น มันก็พัฒนาเทคโนโลยีไปครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแบบเรียกว่าเป็นการดูรีวายเก่ากับใหม่คร่าวๆแล้วกันเนาะ